สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับ วันนี้เรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid นะครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับ วันนี้เราติดตั้งที่บ้านพี่สังคมนะครับ จังหวัดลำปางครับ นี่ครับ ชุดนี้เป็น on grid ยี่ห้อ PSI ครับ เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่นะครับ แผงสองด้านครับ bifacial ครับ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ทั้งหมด หก แผงครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้เป็นหลังคา ซี แพ็ค นะครับ บนหลังคา ซี แพ็ค ครับ เราต้องทำการวัดระยะของหลังคาก่อนที่จะติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ mark ตำแหน่งครับ เพื่อที่จะใส่ชุดรางเดียวนะครับ ติดตั้งตัวเอ ติดตั้งตัว loop clamp ลงไปครับ นะครับ ตอนนี้กำลังทำการวัดระยะนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ครับเราทำการเปิดแผ่นหลังคาครับ ตามตำแหน่งที่เราจะยึดตัว loop clamp นะครับ ลงไปที่ ตัวแปรครับบนหลังคาครับ ตัวนี้ครับตัว loop clamp ครับ เอาไว้ยึดจับ แผ่นหลังคา ซี แพ็ค นะครับ ไม่ว่าจะแผ่นเรียบหรือว่า ซี แพ็ค ลอนแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราจะยึดลงไปครับ แล้วก็จะหนีบครับ จะใส่แบบนี้ครับ นี่ครับ ยึดลงไปให้แน่นครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับจะเป็นตัวแปรครับ ไม่ว่าจะแปรไม้แปรเหล็กนะครับ ก็หนีบได้หมดนะครับ นี่ครับ ก็จะยึดแบบนี้ครับ แน่นหนาครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็จะนำแผ่นหลังคาครับลงมาครับ ปิดทับครับ นี่ครับ เรียบเนียนเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ หลังคาก็จะไม่โก่งขึ้นมาครับ นี่ครับ เหมือนกับหลังคา แบบเดิมเลยนะครับ แค่ใส่ loop clamp ลงไปครับ นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกตำแหน่งครับ นี่ครับ loop clamp ครับ ใส่ลงไปครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เสียบลงไปครับ ข้างล่างนี่ครับ เป็นแปเหล็กนะครับ อยู่ข้างล่างครับ นี่สอดลงไปครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ยึดลงไปครับ แน่นหนาครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ดึงแผ่นหลังคาลงมาปิดทับนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ แบบนี้ครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ ตามตำแหน่งครับ นี่ครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับ ตัว loop clamp ครับ ยึดจับง่ายครับ ติดตั้งสะดวกรวดเร็วครับ แน่นหนาปลอดภัยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดหกแผงนะครับ ส่วนตรงตำแหน่งที่เราจะเอาสายออกมานะครับ เราต้องทำการตัดแต่งเจียนะครับ แผ่นหลังคาครับนิดหน่อยครับ นี่ครับ บนหลังคา ซี แพ็ค ครับ ก็จะมี ตรงนี้ครับที่นูนออกมาครับ เราก็จะตัดแต่งเจียครับ เพื่อที่จะเอาสายออกมานะครับ ตัดแต่งเกียร์ครับหนึ่งข้างครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะนำลงไป ใส่ตรงตำแหน่งนะครับที่จะเอาสายออกมาครับก็จะเป็น ตรงตำแหน่งที่หัวกับท้ายนะครับที่จะเอาสาย พี วี ออกมาครับ นี่ครับแผ่นหลังคาครับตัวนี้ครับ นี่ครับเอาแผ่นหลังคาครับเข้ามาไว้นี่ตรงนี้ครับตำแหน่งที่สายออกมาครับตรงนี้ครับ แล้วอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็ใส่ตัวลูปแคมครับยึดลงไปเลยครับ นี่ครับ ง่ายๆครับนี่เกี่ยวเข้าไปครับตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับ นี่ครับแน่นหนาครับ ยังไงก็ไม่หลุดครับ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าเราเดินสายเสร็จนะครับเราก็จะนำแผ่นหลังคาลงมาปิดครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการยึดตัวลูปแคมครับตามตำแหน่งครับ นี่ครับ ลักษณะการการบีบ จับของตัวลูปแคมนะครับนี่ครับ ลูปแคมครับก็จะบีบกับตัวแปรครับตรงนี้ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการยึดตัวลูปแคมครับครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำรางเดียวครับขึ้นมายึดติดกับตัวลูปแคมครับที่เรายึดไว้นะครับ นี่ครับตอนนี้ครับนำรางเดียวขึ้นมาแล้วนะครับ รางเดียวครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ขั้นตอนการยึดรางเลียวนะครับ นี่ครับ รางเลียวจะมีร่องครับอันนี้ไว้วางแผงโซลาร์เซลล์นะครับเอาไว้ยึดยึดจับกับตัว mid clamp end clamp นะครับตรงร่องด้านข้างครับเอาไว้ยึดจับกับ นี่ครับ ตัว loop clamp ครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็จะใส่ ใส่ตัวล็อกครับประมาณนี้ครับนี่ครับล็อกเข้าไปครับ นี่ ปึ๊บ นี่ครับเสร็จแล้วก็ยืดเข้าไปครับจะได้ทรงประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับกำลังทำการยึดรางเลียวครับ นี่ครับ นี่ครับ ยึดมาครับให้แน่นหนาครับ นี่ครับตัวช่วงต่อครับ นะครับช่วงต่อครับ ช่วงรางครับแล้วก็จะมีตัวต่อรางครับนี่ครับ นี่ครับช่วงต่อครับก็จะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับนี่ครับชุดนี้จะสื่อถึงกันครับครับโดยไม่ต้องใช้สายกาวเลยนะครับนี่ครับจะสื่อถึงกันด้วยหมุดนะครับเล็กๆครับ เนี่ยอุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับ เอาไว้อยากลงที่ขอบรางแล้วก็ขอบแผงนะครับ นี่ครับขั้นตอนการยึดรางเลียวครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการ ตั้งรางเลียวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ เช็คชัวร์ครับทุกตำแหน่งครับว่าแน่นหนานะครับ ลองดึงครับไม่หลุดครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขั้น ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับเราเดิน ท่อนะครับใต้หลังคาครับบนฝ้าเพดานครับ นี่ครับ นี่ครับเดินเป็นท่อเหล็กนะครับ ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าครับ
พี่ส่งทอมแล้ว
ครับเราเดินท่อครับไม่มีสายเปลือยนะครับ ไปถึงตรงตำแหน่งที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับ จุดสาย พี วี เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับเราเดินเป็นท่อครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับ เราทำการเดินท่อนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยมาถึงตรงตำแหน่งครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ เดินท่อลงไปที่ ชุดควบคุมครับชุดควบคุมอยู่ ข้างล่างตรงนั้นนะครับ นี่ครับ ช่วงโค้งช่วงงอครับแล้วก็ใส่เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ตามมาตรฐานการไฟฟ้านะครับ ทุกขั้นตอนครับต้องได้มาตรฐานครับเน้นความปลอดภัยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเราเดินท่อครับเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ
ไป
ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการร้อยสายนะครับวันนี้ครับเราใช้สาย พี วี เบอร์สี่ square mil นะครับสองเส้นครับสาย พี วี นะครับ ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ วันนี้เราเดินสายไปสามเส้นนะครับมีสายกาวนะครับสายทองแดงเบอร์สิบ หนึ่งเส้นครับ สาย พี วี สองเส้นนะครับ นี่ครับกำลังทำการร้อยสายนะครับตอนนี้ครับ ลงไปที่ชุดควบคุมครับ นี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ใต้หลังคาครับก็เดินเป็นฟิกเหล็กกันน้ำครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับร้อยสายครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดินท่อร้อยสายไปถึงตรงตำแหน่งนะครับ เนี่ยที่เราจะทำการเชื่อมต่อชุด สาย พี วี ครับเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ไม่ทับสายนะครับเพราะเราตัดแต่งเจีย ใต้หลังคาตรงนี้ไว้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ใต้หลังคาครับ นี่ สายก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ดึงแผ่นหลังคาลงมาปิดครับ นี่ครับก็จะเรียบเนียนครับไม่ทับสายด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเพื่อเชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์ครับเข้ากับสาย พี วี นะครับ นี่ครับก่อนที่เราจะ ขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำความสะอาดนะครับบนหลังคาครับที่เราตัดแต่งเจียครับ ฝุ่นครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับทำความสะอาดนะครับบน หลังคานะครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับ ต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับใส่พินเข้าไปที่คีมย้ำครับ เนี่ยครับพินของตัวเมียครับจะจะเล็กหน่อยนะครับเสร็จแล้วใส่สายเข้าไปครับสายขั้วบวกครับจะเป็นสีแดงครับ นี่ครับย้ำให้แน่นครับเช็คครับที่ย้ำครับดูว่าแน่นหนาครับเสร็จแล้วใส่ หัว ซี โฟร์ เข้าไปครับ นี่ครับหัว ซี โฟร์ ตัวเมียครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ เสร็จแล้วจะดึงไม่ออกครับใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ เนี่ยครับขั้นตอนการล็อกหัว ซี โฟร์ ครับเนี่ยมือด้านขวาครับอยู่กับที่ครับมือด้านซ้ายครับหมุนครับ นี่ครับ สายจะไม่หมุนตามนะครับจะหมุนแค่ตัวล็อกท้ายนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งขั้วบวกครับเข้าหัวตัวเมียครับเนี่ยเช็คพินด้านในครับ มันแน่นหนาครับ เนี่ยตัวเมียครับจะไม่มีเดือยครับเนี่ยเรียบครับผม นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นขั้วลบครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับเป็นขั้วลบครับ ฝั่งขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้นะครับ
ขาดขาดมือแขนยาว
นี่ครับเสียบพินเข้าไปที่คีมย้ำครับ นี่ครับตัวพินตัวผู้ครับจะใหญ่หน่อยครับเสร็จแล้วใส่สาย พี วี เข้าไปครับ นี่ครับ สายขั้วลบครับสีดำครับ เสร็จแล้วครับเช็คชัวร์ครับ ดันหัว ซี โฟร์ เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับเสร็จแล้วเช็คครับจะดึงไม่ออกครับใส่ยางรองกันน้ำครับ นี่ครับล็อกท้ายครับ นี่ครับขั้นตอนการเข้าหัว ซี โฟร์ ครับ ก็ต้องให้ได้มาตรฐานครับเน้นความปลอดภัยครับทุกขั้นตอนครับ ในการติดตั้งครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้ครับนี่ครับตัวผู้จะมีเดือยครับนี่ครับเช็คพินด้านในครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ เช็คชัวร์ครับ แน่นหนาครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว ซี โฟร์ นะครับ ติดตั้งเดินท่อร้อยสายนะครับ ตอนนี้เราดึงเชือกเอ็นเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำการวัดแนวของแผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับขึ้นติดตั้งแผงครับวันนี้ติดตั้งหกแผงนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับทุกครั้งครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับวันนี้แผงสองด้านครับ bifacial นะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับฝั่งนี้เป็นด้านหน้าครับนี่ครับ แรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์นะครับตอนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ได้ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ รับแสงด้านหลังนะครับตอนนี้ครับ เนี่ยเราจะทำการเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก่อนขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ติดตั้งทั้งหมดหกแผงครับ แล้วก็วัดทั้งหมดทั้งหกแผงเลยนะครับ แผงรุ่นใหม่ครับ นี่ครับได้ฉลากเบอร์ห้าครับจากกฟผ.ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ ว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่ครับเป็นแผง tier หนึ่งนะครับ tier one ครับ ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับนี่ครับ ตอนนี้กำลังจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ครับแผงโซลาร์เซลล์ครับแผ่นที่หนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับ วันนี้ครับเราติดตั้งทั้งหมดหกแผงนะครับ ครับแผงที่หนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับ แผงที่หนึ่งครับเรา
ปกติมันหรอ
จะมีตัวยึดจบนะครับนี่ครับตัว end clamp ครับ ตัวยึดจบของแผงนะครับจะยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับตัวนี้ครับ เรียกว่าตัว end clamp นะครับ เนี่ยตัว end clamp จะมีหมุดเล็กๆครับไว้อยากลงที่ขอบแผงครับตัวนี้ไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับนี่ครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับ ทำมาสำเร็จครับ นี่ เสร็จแล้วก็ยึดลงไปครับ เล็งแนวครับ
ลง ลง แหม แหม
นี่ครับเล็งแนวเชือกครับเราวัดระยะไว้แล้วครับ
ลงหน่อยทีเดียวทีเดียวโอเค
นี่ครับถ้าตรงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ แผ่นที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับแผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ตัวยึดระหว่างแผงครับเป็นตัวมิดแคมนะครับเอาไว้ยึดระหว่างแผ่นกับแผ่นนะครับเชื่อมติดต่อติดกันนะครับ เนี่ยวันนี้ตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับเราต่ออนุกรมกันทั้งหมด หกแผงนะครับ
ต่อเลย นี่นะ
นี่ครับ ล็อก cable tie ครับ ให้อยู่ชุดหัว ซี โฟร์ ให้อยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับและยืดอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็นำแผ่นลงมาครับ
ลูกพี่
ใช้ตัว mid clamp นะครับตัวนี้ครับ
เกี่ยวผมมาพี่
ตัวยึดระหว่างแผงครับ
ตั้ม
นี่ครับตัวยึดระหว่างแผงครับ
หนึ่งสองสาม
นี่ครับแผ่นที่สองครับ ตั้งเสร็จแล้วครับ ทุกขั้นตอนครับทุกแผ่นแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันนะครับ เนี่ยตัวยึดระหว่างแผงครับเนี่ยก็จะเป็นตัวมิดแคมนะครับยึดประมาณนี้ครับ มาแล้วครับแผ่นที่สามครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยครับแผ่นที่สามครับ
ไอ้ตรงแขนน้องเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
แผ่นที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับ แผ่นที่สี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นที่ห้าครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนนะครับ นะครับห้าแผ่นครับตอนนี้ครับ แผ่นที่หกครับกำลังขึ้นมาครับ แผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับนี่ครับวันนี้เราตั้งทั้งหมดหกแผงครับ นี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ต่ออนุกรมกันนะครับหกแผงครับวันนี้ เสียบชุดหัว ซี โฟร์ ครับเสร็จแล้วล็อกสายครับล็อก cable tie ครับ ไม่ให้หัว ซี โฟร์ ครับไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงนะครับเพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานครับ เสร็จแล้วแล้วก็นำแผ่นลงมาครับ นี่ครับตัวล็อกระหว่างแผงครับตัว mid clamp ครับ นี่ครับ เอาไว้เชื่อมต่อระหว่างแผงนะครับโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้ครับดันเข้าไปชิดครับ นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับครบทั้งหกแผงแล้วนะครับ นี่ครับตัวยึดจบของแผงครับก็เป็นตัว N clamp นะครับ นี่ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ เข้ากับตัวล็อกกาวนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวครับเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับสายทองแดงเบอร์สิบครับเข้ากับ ชุดรางเลียวครับแล้วก็ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับก็จะใส่ตัวล็อกกาวประมาณนี้ครับนี่ครับ ชุดนี้ครับเวลาเราต่อสายกาวเข้ากับตัวล็อกกาวนะครับจะสื่อถึงกันหมดนะครับ นี่ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานครับอุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับเข้ากับรางเลียวครับ นี่ครับ หมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับตัวนี้ตัว N clamp ครับหมุดอยากลงที่ขอบรางตัวนี้อยากลงที่ขอบแผงครับนี่ครับก็จะสื่อกันตรงที่หมุดเล็กๆตัวนี้แหละครับสำคัญครับ นะครับเชื่อมต่อถึงกันครับชุดรางเลียวครับใส่สองแถวก็ต้องใส่ตัวล็อกสายกาวทั้งสองแถวนะครับข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับ นี่ครับ นี่ครับสายทองแดงครับเบอร์สิบครับเป็นสายกาวนะครับตามมาตรฐานการไฟฟ้าครับใช้สายทองแดงเบอร์หกขึ้นไปครับ ว่าเราใช้สายเบอร์สิบครับ เวลามีไฟรั่วครับฟ้าผ่าใกล้ๆครับก็จะสื่อลงดินได้ง่ายครับ เนี่ยบอกให้สายทองแดงก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นครับ เพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับรูดให้ตรงครับ ต้องเรียบร้อยที่สุดนะครับ เน้นความปลอดภัยครับเรียบร้อยสวยงาม ด้วยนะครับ เนี่ยปอกให้เห็นสายทองแดงครับ แล้วก็ดึงให้ตึงครับ นี่ครับล็อกให้แน่นหนาครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับ นี่ครับงานบนหลังคาครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตัว combiner และตัวอินเวอร์เตอร์ครับในห้องควบคุมครับ เนี่ยครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตัว combiner ครับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้ติดตั้งเดินรางไวเวครับลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เดินสายจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ ลงมาแล้วครับพร้อมที่จะทำการเชื่อมต่อเข้าตู้ combiner นะครับ ตัวนี้ครับตู้ combiner ครับตัวนี้ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ครับ กำลังทำการเชื่อมต่อนะครับชุดสาย พี วี ครับเข้าที่ตู้ combiner ครับ ออกจากตู้ combiner ครับเข้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับกำลังเก็บสายครับ ตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อนะครับ สาย เอ ซี ครับเข้าตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับเพื่อขนานเข้ากับการไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการเชื่อมต่อชุดสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยตรงนี้เป็นตู้ combiner นะครับ ตัวนี้เบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับส่วนกันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุม แผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เราติดตั้งหนึ่ง string ครับก็ติดตั้งหนึ่ง string นะครับชุดควบคุมครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ครับเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้ส่วนกันฟ้า เอ ซี ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับชุดนี้ครับกันฟ้าผ่าครับเราต่อสายดินเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยตัวนี้ตู้ combiner ครับเชื่อมต่อเข้ากับ อินเวอร์เตอร์ครับเนี่ยครับอินเวอร์เตอร์ สามจุดสาม kW ครับตัวนี้สายจากตู้ combiner ครับชุด ดี ซี ครับตัวนี้ ซี ที กันย้อนครับนี่ครับตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณครับดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือได้นะครับตัวนี้เป็นชุดไฟ เอ ซี ครับ เวลาโซลาร์เซลล์ครับอินเวอร์เตอร์ครับผลิตไฟได้ครับก็จะผลิตไฟย้อนกลับเข้ามาครับ ขนานเข้าที่ตู้คอน sumer ครับมาลูกค้าครับ นี่ครับตู้คอน sumer มาลูกค้าครับเรามี ซี ที กันย้อนครับนี่ครับเดินสายเข้ามานะครับ การไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าครับเวลาโซลาร์เซลล์ครับผลิตไฟได้เกินครับจะไม่ย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับจะผลิตเท่าที่ใช้งานเท่านั้นนะครับ นี่ครับตัวนี้ตัว ซี ที ครับตามมาตรฐานการไฟฟ้าครับนี่ครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งนะครับเชื่อมต่อชุดสายครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์หนึ่งตัวครับนี่ครับตอนนี้ประมาณเที่ยงครับ สองพันยี่สิบเก้า วัตต์นะครับ นะครับแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับตอนนี้ครับ นี่ครับเราทำการทดสอบระบบครับเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้ตู้ combiner ครับ นี่ครับ ตู้คอน sumer ครับ นี่ครับชุดนี้ครับ ชุด on-grid สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับตอนนี้เราทำการทดสอบระบบเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับติดตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ วันนี้เราติดตั้งที่บ้านพี่สังคมนะครับจังหวัดลำปางครับ นี่ครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผมติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ bifacial ครับรับแสงสองด้านครับทั้งหมดหกแผงครับวันนี้ ขอบคุณพี่สังคมครับขอบคุณที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับขอบคุณพี่สังคมมากครับที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผม ถ้าติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับขอบคุณมากครับ